ลกไม่ไหวแล้ว 4 ทุ่มเสร็จเปล่า ไม่เสร็จ นั่งตะปบผมปลาขาดเลย นี่ดูฝีมืออันยอง Love you บ้านพ่อลูกแปด The Reality ที่สำคัญชอบความเป็นทะเลทะเลนะครับ ด้านบนเดี๋ยวผมจะซื้อกระจกบานใหญ่ๆสักบานมาแปะไว้ตรงนี้ ตรงกลางห้องโถงที่รกๆอันนี้นะครับผมจะทำเป็นห้องนั่งเล่นดูทีวี home theater ต่างๆกะว่าจะทาสีตรงนี้หน่อยทำเป็นสี navy blue แล้วก็ติดกรอบรูปอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองให้ป้างแนะนำบ้านนะครับ ดูว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไงบ้างอ่ะค่ะแนะนำหน่อย ไหนเล่าซิว่าวันนี้เขามาทำอะไรบ้าง <laughs> แกล้งเล่น โอเค ก็วันนี้นะครับผมจะเป็นป้าป๋าอะไรวะ รายการชื่ออะไรวะ รายการชื่ออะไรป้างจำได้ไหมบ้านพ่อลูกแปด The Reality EP 2 นะครับผมวันนี้ก็จะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เรามาดูกันดีกว่า ก่อนจะไปดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มาดูเด็กๆเนี่ยวัดเด วัดเด เควินเควินวัดเด โอ้ยโอเค ไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ในห้องนอนนะครับผมก็จากคราวที่แล้วที่ว่าผมบอกว่าผมอยากเปลี่ยนในบริเวณที่มันเป็นโซนของตู้ปลาใช่ปะจะทำให้มันเป็น built-in มากขึ้นเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะที่ built-in มากขึ้นเพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะที่สุดนะครับ วันนี้ก็จะมีทีมจากพีพีไม้น้ำมานะครับ นี่พีพีไม้น้ำจริงๆอยู่ที่สำโรงป่ะแถวๆสำโรงมาไกลถึงนนทบุรีเลยนะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนี่ ออกไปก่อน โมใครให้หนูเข้ามาเขาจัดตู้ปลากันอยู่ ออกก่อน ไม่เข้ามา ออกไปเร็วๆ ออกไปก่อน เขาออกไปก่อนนะโมหนูอยากกินปลานะโอเคปะ นี่จัดมาได้กี่เดือนแล้วตู้นี้เดือนหนึ่ง2 เดือนปะ
2 เดือนได้ครับ
2 เดือนก็จะเริ่มแบบโต แล้วก็ด้วยความที่งานระบบมันทำ built-in ใหม่งานระบบผมก็เลยแบบว่าไม่กล้าทำก็เลยให้พี่เขามาช่วย แล้วก็จะได้แบบล้างตู้ไปด้วยเลย จะได้แบบว่าสวยเช้งนี่ครับผม ไปแล้ว วันนี้ก็เริ่มมีชั้นเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ชั้นมันทำผิดเยอะเลย ก็เลยต้องมีแก้ แล้วก็สีข้างๆเนี่ยก็ถลอกเดี๋ยวจะมีการเก็บสีด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดู before and after ชั้นที่2ก็เริ่มมีตู้เข้ามาแล้วนะครับ มีการติดตั้งตู้เข้ามาตรงโต๊ะทำงานแล้ว นี่ ยังไม่ได้จัด ไม่ได้หรอกออกมาไม่ได้ เขากำลังทำบ้านอยู่ กำลังทำบ้านอยู่ เป็นชั้นสูงกว่านั้นอะ วันนี้ช่างก็เข้ามาติดตั้งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชั้นที่เป็นชั้นดูทีวีชั้น2อันนี้คือชั้นวางทีวีข้างบนเหรอครับ
อันนี้คือตู้ด้านหลังครับตู้ด้านหลัง ตู้ฝั่งตรงข้ามชั้นวางทีวีครับ
อ๋อฝั่งตรงข้ามตู้ใหญ่มาก ตื่นเช้ามาแบบนี้เงาเงานะครับสวัสดี นี่มาทาสีห้องนี้แล้วนะครับ สีเนวี่ ตอนนี้รกมาก ต้องย้ายของ จัดกันแบบ อุตลุดมากเลยนะครับ เฮ้ยนี่กำลังจัดได้แบบเป็นการรื้อของแล้วจัดเรียงใหม่ให้แบบว่ารู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ก็คือรกไม่ไหวแล้ว เราจะต้องขอตัวไปจัดกันก่อนนะตอนนี้ช่วยกันกับพี่ป้างสองคนเดี๋ยวพี่ป๊อปจะมาช่วยทีหลังโอ้โหเห็นแล้วท้อเลยนี่ 4 ทุ่มเสร็จเปล่า ไม่เสร็จคือตอนนี้ก็จะพยายามเรียงทุกอย่างให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับแบบทิชชู่อยู่ที่นึงอะไรอยู่ที่นึงมันจะได้แบบว่าเข้าใจเวลาหาของจะได้หาเจอก็ไปจัดของก่อน <sighs> ของในห้องนอนเสร็จแล้วนะครับเป็นการบิ้วขึ้นมาใหม่นะครับผมมีซ่อนไฟข้างบน แล้วก็ข้างล่างเป็นตู้ สวยงามมากนี่ เป็นตู้ด้านล่างเป็นชั้นวางของมีซ่อนไฟข้างบนด้วย ข้างในก็จะเก็บเป็นอุปกรณ์ของตู้ปลาตู้นี้ฝีมือการจัดโดยพีพีไม้น้ำนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะปลาเดี๋ยวต้องลงเพิ่มนะตอนนี้มีปลาน้อยอยู่รอให้ระบบมันเซ็ตตัวก่อนนะครับมีกุ้งด้วยเห็นปะเห็นกุ้งปะนี่กุ้ง ตู้นี้เสร็จแล้วเข้ามาในห้องนี้ก็มีชั้นเพิ่มเติมนะครับเสร็จแล้วยังไม่ได้แต่งนะครับนี่คือตรงตามที่อยากได้เป๊ะๆเลย happy ละเราจะมาจัดตู้เสื้อผ้ากันวันหลังนะจ๊ะนี่นะครับผมเขาทำห้องนี้เสร็จแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเสียดายขาวางตู้อันนี้ในห้องนอนนะครับเพราะว่าเขาบิวตู้ในห้องนอนไปแล้วใช่ไหมก็เลยคิดว่าห้องนี้ก็ควรจะมีตู้ปลาเหมือนกันก็เลยจัดตู้ใหม่อีกสักตู้หนึ่งไว้ตรงนี้นะครับอยากทำตามหลักฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยวะอยากทำตามหลักฮวงจุ้ย ถูกแล้วตามหลักฮวงจุ้ยเขาบอกว่าให้มีปลาสีสันสดใส8ตัวแล้วก็มีปลาสีดำตัวหนึ่งเท่าที่อ่านมาเหมือนบอกว่าตัวสีดำเนี่ยเอาไว้แทนสิ่งชั่วร้ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวสีสันสดใสเนี่ยมาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในบ้านนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาจัดตู้ปลากัน นี่คือปลาทองแล้วกันย่าก็คือนั่งดูปลาทองอันย่าจะทำอะไรกับปลาของฉันทำอะไรจะทำอะไรกับปลา จะทำอะไรเหรอ มานย่ากินไม่ได้นั่งตะปบถูกปลาขาดเลยนี่ดูฝีมืออันยองทำยังไงอันย่าเช็ดเองเลยไหมฮะเช็ดเองเลยไหม ไอ้ไม้พวกนี้มัน โดนน้ำไม่ได้ด้วยโห โอ้โห มันไม่ทันได้อะไรเลยอันนี้หนูวนเวียนอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะหนูจะวนเวียนตลอดไปอย่างนี้เลยเหรอฮะ หยุดเลย อันย่าอยากจัดไหมลูก พอถ่ายด้านย่าหนีทุกที
อันนี้เบื้องนะครับ อันนี้หลัง
เป็นปะ
เบื้องเท้า กับหลัง
มาทำอะไรจ๊ะ มาทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรเหรอ หญิงโม พาไปดูตู้ปลาหน่อยสิ หญิงโม พาป๊าไปดูตู้ปลาหน่อยเร็ว ไปดูตู้ปลากัน ไปเร็ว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  ทาดา เสร็จแล้วตู้ปลาทอง 9 ตัว อันนี้ชื่อลูซี่ เจสสิก้า ซาร่า มาตินี่ เทเลทับบี้ สมพงษ์ลูก หนูชื่อสมพงษ์นะลูกนะ ตัวดำตัวเดียวนะลูก ใครร้องอีกแล้ว ใครร้องอีกแล้ว ใคร เสียงใคร อ้าว ไปไหน ขึ้นมาหาป๊ามา ขึ้นมาหาป๊ามา Love you Love you อย่างห้องนี้พอเสร็จแล้วก็แบบนี้เลย สวยงาม มีซ่อนฟงซ่อนไฟ นี่ขาดแค่ทีวีนะครับ ห้องรับแขก เดี๋ยวต้องหาอะไรมาติดตรงนี้ ข้างบนมีชั้นแล้ว นี่เลยสวยงาม แต่ผมเนี่ยชอบของแต่งบ้านที่คิดว่าน่าจะเข้ากับบ้านหลังนี้มากที่สุด นี่คืออะไร ถึงไหนแล้ว โอ้ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่ชายหาด ดู